ขอบคุณครับ
ลุงรุตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
นี่
อันนี้ยำหมูยอไม่ปลาร้าครับ
หมูยอไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้าเผ็ดน้อยครับ แล้วก็หมูยอปลาร้าเนาะ แล้วก็หมูยอปลาร้าครับ
แต่ว่าจำร้านได้อยู่ว่าร้านไหน
สวัสดีครับ
งง ยังงงมึงได้แค่นี้ จริงเหรอ ร้านนี้เหรอ
แปดสิบบาทครับ
ซื้อดิ กินไม่ได้มันกินไม่ได้
มันต้องแบบอยากกินแบบจัดจ้านอะ
กินไม่ได้เออ ก็บอก
เข้าใจกลัวใจมึงไหม
บาย
ขอบคุณนะครับ
มึงเกรงใจกลัวใจมึงไหมมึง
นี่หมูยอปลาร้า
หมูยอปลาร้าครับหมูยอไข่แดงปลาร้าครับ
อืมสีปลาร้าน่ากินมากทุกคน
หมูกรอบกุ้งสดปลาร้า
หมูกรอบกุ้งสดปลาร้า
รับสวัสดีครับ
ผสมกันได้นะครับ ลูกค้าระวังรถถอย
นี่อันนี้อันนี้ไข่ปลาหมึกอะค่ะ
ไข่
ใช่ครับ
เอาเลยก็
แม่เลือกเลยแม่อยากเอาอะไรได้เลยครับ
แมงกะพรุนผสมไข่ปลาหมึก
ถ้าถ้าเป็นยกร้านเลยก็ราคาสี่ร้อยบาทครับ
ได้ ได้ได้ทุกอย่าง
อย่าง อ่าถ้าเป็นอย่างก็
ตามป้าย
กุ้งสดอย่างนี้ก็ชุดละร้อยครับ อย่างเช่นหมูกรอบก็ร้อยยี่สิบเป็นยำครับ
รับสวัสดีครับ
ถ้าสมมติทูโทนกุ้งสดกุ้งสุกผสมกันก็ร้อยห้าสิบครับ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
ถ้าถ้าลูกค้าระบุแบบว่าเป็นอย่างอย่างไปก็จะคิดราคา
อ๋อ คุณได้เอาเอาเอาลองดูก่อนอันนี้เอาอะไรเอาแมงกะพรุนด้วยไม่ใช่เอาอะไรอ๋อแมงกะพรุนอย่างเดียว
ได้ครับ
แมงกะพรุนแปดสิบบาทครับ
อย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วนี่เอาอย่างเอาอย่างอะไรเอาแค่นี้เอาเลือกเอาให้ให้ให้อย่างเอาสองอย่าง เอาอะไร กินยาก กินยาก เอาไข่แมงมุมไหม
ไข่ปลาหมึกวะ
เออไข่หมึกอะไรกับกุ้งไหมกุ้งอะไร ไข่ปลาหมึกกับกุ้งสด
ได้
ได้ครับ
ปลาปลาร้าไหมครับ
ได้ครับ
ไอ้แมงกะพรุน
แมงกะพรุนไม่ปลาร้า
ได้ครับใส่ถุงใส่จานครับ
ใส่ถุงใส่จาน
ลูกค้าไม่รับจานนะครับ ได้ครับ
ลูกค้าเผ็ดปานกลางนะครับ
เผ็ดปานกลาง
เผ็ดปานกลางค่ะ
กุ้งไข่หนึ่งร้อยห้า
ใช่ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าแล้วก็แปดแปดสิบ
นี่
สองร้อยสามสิบครับ
นี่นี่ตั้งใจมากินเลยนะมาจากกรุงเทพเนี่ย
ลูก
เมื่อกี้ไปมันไม่มีเลยเข้าไปดูนู่นค่ะ
ลูกค้า มีแบงค์ย่อยไหมครับ ลูกค้ามีแบงค์ย่อยสองร้อยสามสิบครับ
อ่ะมีมีมีส่งมีมี เอานี่นี่มี
อันนี้เป็นแมงกะพรุน
แมงกะพรุนไม่ปลาร้าครับ
ลูกค้าอยู่ไหน กุ้งสดหมูกรอบ
ลูกค้าอยู่นี่ ครับ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
นึกชื่อร้านตั้งนาน
ครับกลับบ้านทานนี่ครับ
ไปเปิดคลิปดู
ได้ครับ
ร้านอะไรอยู่นึกไม่ออก
ครับ
เปิดคลิปดู นี่
ลูกค้ายำ
หมูกรอบปลาร้า ลองถามมีปลาร้าไหม
ลูกค้าลูกค้าใส่ปลาร้าไหมครับ ไม่ใส่นะ ใส่ถุงใส่จานครับ
แต่
ครับ
อันนี้ สบายใจยำปากโอ
ต่อไปกุ้งสดไข่หมึกปลาร้า
ร้อยยี่สิบบาทครับ กุ้งสดไข่หมึกปลาร้าครับ
กุ้งสดไข่หมึกปลาร้า
ได้ครับ
เออไม่ต้องหรอก มันตอนนี้มันไม่ไอ้นี่หรอก อะไรสั่งที่ พอแล้วที่เกียจแวะก็ไปซื้อกับข้าวอย่างเดียว
กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน
ใช่ถ้าไม่กินก็ไปกรุงเทพ
อ่า
กุ้งสดหมูกรอบได้แล้วครับ
เดี๋ยวเดินมาเอานะคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
มูลค่าสองร้อยครับสองร้อยบาท
นี่ลูกค้าบอกตั้งใจมาจากกรุงเทพเลย
ใช่ครับ
ผมไปจะดูคลิปพี่หนุ่มอีกอะ
นะใช่ครับของของพี่หนุ่ม
เอายำกุ้งสดชุดนะคะ
กุ้งสดนะครับใส่ปลาร้าไหมครับ
ได้ครับ
ใส่ถุงใส่จานครับ ได้ครับ คิวที่เก้านะครับ ตอนนี้คิวที่เจ็ดครับ
แบบนี้เท่าไหร่น้องรุธ
ร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หมูกรอบไม่ปลาร้าเนาะ หมูกรอบไม่ปลาร้าครับ
นี่เป็นหมูกรอบไม่ปลาร้า นะถ้าเป็นไม่ปลาร้าสีน้ำยำก็จะแบบธรรมดาธรรมดานะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าโดนปลาร้าไปแล้วสีแบบ
อืม
จนๆน่ากินมากนะ
นี่แยกน้ำ
อืมเรียกนะลูกค้ารับจานดีกว่า
หรือว่าแยกหมูกรอบ
ไม่เป็นยำเราน่าจะยำยำไปเลยเนาะ
ต่อไปกุ้งสด ปลาร้า
นี่ก็จะแยกหมูกรอบให้แบบนี้เลยนะครับ
กุ้งสดปลาร้าครับ
ได้ราคา ครับ
ขอบคุณนะครับ ลูกค้าเอาเผ็ดไหมครับ นะครับเผ็ดปานกลางนะครับ เอาเผ็ดกลางนะครับ
<laughs> ประสานเสียง
อันนี้ยำตามใจครับ
ยำตามใจลูกค้า ลูกค้าเลือกใส่อะไรบ้างครับ
หมูกรอบทูโทนไข่แดง
ใส่หมูกรอบ ไข่แดง
แบบนี้เท่าไหร่หมูกรอบทูโทนไข่แดง
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
หอยซัวอยู่แต่เล็กไป
เนี่ยนะสองร้อยห้าสิบบาท
นะครับมีหมูกรอบด้วยครับ
มีหมูกรอบด้วย
ใช่ครับ
โอ้คุ้มมากนะ
หอยแครงปลาร้าไม่เผ็ดครับ
หอยแครงปลาร้าไม่เผ็ด
รับจานด้วย
หอยแครงนี่ร้อยเดียวนะ
ใช่ครับ
มี เอฟ ซี เม้นมาว่าให้เยอะมากหนึ่งร้อยบาท นี่เดี๋ยวดูกันชัดๆดู
ครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ
นี่สีน้ำยำ
วันนี้ลูกเล็กก็ได้เยอะหน่อยครับ
รอ ของวันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ
ใช่ครับ
เป็นหอยบ้าน
หอมมาก
หอยบ้าน
กินสับปะรดหอมมาก
บ้าน
สวัสดีครับ
นี่
วันนี้ไม่มีเมนูไข่ครับลูกค้าไข่แมงดากับไข่ปูไม่มีครับวันนี้
เอายำหอยก็ได้
ไข่แครงนะครับ
ปลาร้านะครับ
เผ็ดๆนะครับปลาร้านะครับ
เผ็ดๆอีกแล้ว
ปลาร้านิดนึง
ใส่ถุงใส่จานครับ ได้
ได้ครับ
เผ็ดๆอีกแล้วน้องรถ
ได้ครับ
ลูกค้าบอกเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง นี่เป็นยังไงเดี๋ยวดู แล้วพี่หนุ่มอยู่ด้วยนะเดี๋ยวก็รู้ เผ็ดๆไม่เท่าไหร่ที่เผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะ
นี่เป็นไข่หมึกครับ
ไข่หมึกครับ
นี่จ่ายด้านนู้นเลยครับ
รับจานด้วยไหมครับ ทานที่บ้านเลย
นี่เดี๋ยวมาต่อยำหอยแครงเผ็ดๆสองเผ็ดไปแล้ว
รับไปดีครับ
มีตำผลไม้ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
ผลไม้ไม่มีครับลูกค้า
ข้าวโพดใส่ให้ทุกยำอยู่แล้ว
มียำ
ลูกค้าใส่ปลาร้านิดนึงครับ
พี่หนุ่มว่ามันเวิร์ด
<laughs> เดี๋ยวเติมที่หลังครับพี่
ขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ได้ครับ
ขออีกหน่อยเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง โอ้ย
น่าจะเผ็ดปีด
ลูกค้าหัวเราะ
แต่มันผสมมัน
ลูกค้าลูกค้าหัวเราะ
เอายำรวม
ยำรวม
ยังโดนใส่ปลาร้าไหมครับ
เอาวางไว้เลยครับเดี๋ยวเอาตังค์ให้นะ
ใส่ปลาร้า
ได้ครับ
ใส่ถุงใส่จานครับ
นี่
ได้ครับ
อันนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับลูกค้า
รวมปลาร้า
เอ๊ะมันจะเผ็ดไหมเนาะ
<laughs> ได้กินไม่ได้
ลูกค้าบอกพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ นี่
ใส่ถุงเลยเนาะ
<laughs> อืมลูกค้าเสร็จเลยนะ
ไงลูกค้าบอกเห็นจ้วงพริกยอมแล้วเหรอ ไม่ได้นะพี่หนุ่มเห็นคนสั่งเผ็ดๆไม่ได้นะจอมยุเลยคนนี้ อืม นี่มันยำพริกหรือยำหอยแครงเนี่ย แซ่บแน่นอน อ่าโอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
แซ่บปากโป
subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ยำรวม
เดี๋ยวรวม
ขอบคุณสำหรับ
ปลาร้า
ปลาร้า
การรับชมและติดตามครับ
แซ่บๆลูกค้า